สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเข้าสู่รายการผู้หญิงคนเก่งค่ะสำหรับผู้หญิงคนเก่งประจำสัปดาห์นี้ของเราเป็นผู้หญิงที่อยู่ในแวดวงการศึกษาไทยค่ะเมื่อปีที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เธอได้รับรางวัลนักธุรกิจสตรีดีเด่นด้านการลดความเหลื่อมล้ำของสังคมจากโครงการหนึ่งไร่หนึ่งแสนค่ะและยังเป็นเจ้าของโครงการเอกโปรเจกต์อีกด้วยและเป็นผู้หญิงคนแรกนะคะที่ได้เข้ามานั่งในตำแหน่งอธิการบดีของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเธอมีความมุ่งมั่นค่ะว่าต้องการที่จะทำให้สถาบันการศึกษาแห่งนี้เป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำในเอเชียด้านธุรกิจให้ได้ทำไมคนในวงการศึกษาและแวดวงธุรกิจถึงยอมรับความเก่งของผู้หญิงคนนี้เราไปค้นหาคำตอบกันค่ะ คุณผู้ชมคะและช่วงนี้นะคะดิฉันนั่งอยู่กับอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะรองศาสตราจารย์ดรเสาวณีย์ไทยรุ่งโรจน์ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะที่ให้เวลากับรายการผู้หญิงคนเก่งทราบว่าตั้งแต่เช้าทุกๆวันจนถึงค่ำเนี่ยคิวอาจารย์แน่นเอียดตลอดเลยเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ นั่นคิวทองค่ะ ตอนนี้ <laughs> วันหนึ่งไปรับงานที่จะคุยประมาณแบบเกินสิบอะ สิบยี่สิบอะนะคะ เดะๆอย่างเงี้ยมันก็เป็นอย่างงี้มาตั้งแต่เป็นอธิการนะคะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์งานมันหนักเพิ่มมากขึ้นกว่าที่เป็นอาจารย์สอนวิชาเศรษฐศาสตร์อย่างเดียวเนี่ยมากแค่ไหนคะ
มันต่างกันไปเยอะนะคะ เอ่อ เป็นอาจารย์ที่สอนเนี่ย หน้าที่เราก็คือสอนเด็กดูแลเด็กๆนะคะ แล้วก็ทำ ทำวิจัยนะ เพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่ แต่ว่าพอเป็นขยับเป็นผู้บริหารเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเลยนะคะ
ค่ะ
การสอนเนี่ยแน่นอนก็ยังเป็นอาจารย์ต้องสอนอยู่บ้างนะ เพื่อที่จะได้รู้จักกับเด็ก หรือว่ามีโอกาสที่จะถ่ายทอดเป็นความรู้ของเราให้เด็กๆนะคะ อีกเรื่องนึงก็คือว่า คือมหาลัยการค้าไทยเป็นมหาลัยที่ไม่แสวงหากำไรอ่ะ มันไม่ใช่ว่ามีกำไรแล้วมาแบ่งปันนะคะ มีกำไรแล้วก็ต้องคืนกลับไปสู่มหาวิทยาลัย
ค่ะ กลับมาถามเรื่องการศึกษาค่ะอาจารย์หลายท่านอาจจะไม่ทราบนะคะว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์มาถึงจุดนี้ได้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยปูพื้นฐานเรื่องการเรียนต้องมุ่งมาเรื่องของเศรษฐศาสตร์ตั้งแต่เด็กๆเลยหรือเปล่าคะอาจารย์
ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราย้อนในยุคพี่นะคะ คนที่เอนทรานซ์เนี่ยจะไม่รู้เลยว่าเศรษฐศาสตร์หมายถึงอะไรนะไม่เหมือนสมัยนี้นะก็สมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดเอ็นติดมหาลัยของรัฐเนี่ยก็ถือว่าโชคดีละแต่สมัยเนี้ย
ค่ะ
มีการให้ความรู้มากมีการเปลี่ยนแปลงมีทางเลือกเยอะมาก ตอนนี้คนจะรู้ว่าเศรษฐศาสตร์คืออะไรเพราะมีการให้ให้ข้อมูลที่จะให้เด็กเนี่ยเลือกตั้งแต่ที่ยังอยู่มัธยมแต่สมัยพี่นี่คือ
อืม
entrance ไปมันก็มีคะแนนตามลำดับแล้วก็เลือกมามันก็ไปตกคณะเศรษฐศาสตร์เรียนชั่วโมงแรกไม่รู้เศรษฐศาสตร์คืออะไรเพราะว่าสมัยก่อนก็ไม่มีการสอน
ค่ะ ค่ะ
จี ดี พี อะไรในสมัยอยู่มัธยมไงฮะ
ค่ะ
แต่ก็ก็เข้าใจว่ามันเกี่ยวกับเศรษฐกิจนะคะ แต่ว่าหลังจากเข้าไปเรียนแล้วนะพี่คิดว่ามันเป็นหลักคิดนะของทุกเรื่องสอนให้เราสามารถตัดสินใจ ในบนทางเลือกที่มีข้อจำกัดนะคะคนจะมองว่ามันเกี่ยวกับ จี ดี พี เกี่ยวกับเงินเฟ้อใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขนะคะ
ค่ะ
อย่างเดียวกันมันไม่ใช่อ่ะมันมีสองส่วนใน part ที่คนจะพูดเยอะเนี่ยเป็นเรื่องของ macro ก็คือเรื่องของประเทศเรื่องของ จี ดี พี
ค่ะ
part micro เนี่ยนักเศรษฐศาสตร์ไม่ค่อยพูดถึง
อืม
นักเศรษฐศาสตร์ไมโครหรือว่าด้านจุลภาคเนี่ยก็จะเป็นที่ปรึกษาของบริษัท
ค่ะ
แล้วอันนี้จะสอนให้ว่าอย่างเงี้ยควรเลือกทางเดินยังไง
ทำไมอาจารย์เลือกมาเป็นอาจารย์ทั้งที่เมื่อเรียนจบมาหลายๆคนนะคะคิดตั้งแต่ตอนเรียนแล้วว่าต้องประกอบธุรกิจต้องมีธุรกิจเป็นของตัวเองหรือว่าช่วยเหลือธุรกิจที่บ้านแต่อาจารย์เลือกเดินสายที่จะมาให้ความรู้กับนักเรียนเลยอะค่ะ
มันอาจจะเป็นความประทับใจอาจารย์สมัยเรียนธรรมศาสตร์นะคะเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์เนี่ย ตอนนั้นน่ะสมัยย้อนย้อนไปสัก สามสิบสี่สิบ ปีที่พี่จบมานะ ตอนนั้นเป็นยุคที่ธรรมศาสตร์เศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์เฟื่องฟูมากเลย
ค่ะ
จนกระทั่งพอเรียนจบนะพี่ก็ไปไปต่อที่นิด้าแล้วก็มาเป็นอาจารย์ที่หอการค้าแล้วก็ได้ทุนฟูไบรท์แล้วก็ไปเรียนต่อปริญญาเอกใช่ไหมคะ
อืม
พอกลับมาถึงเป็นคณบดีเศรษฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์ที่หอการค้าเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่พี่ทำก็คือ symposium ของหอการค้านะ ทำให้หอการค้าเนี่ยก็เป็นที่รู้จักมากขึ้น
ค่ะ
คณาจารย์ของคณะเศรษฐศาสตร์ก็ได้ออกมาทำวิจัยมีได้เกิดดาราดรธนวัฒน์พลวิชัยดรอัจพิสารวานิชก็เกิดในเวทีประเภทนี้พี่คิดว่าใครมีไอดอลแล้วมีความฝันนะก็ทำอันนั้นให้เป็นจริง
ค่ะอาจารย์แล้วโปรเจกต์ที่อาจารย์ภาคภูมิใจมากๆแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จสามารถที่จะให้นักศึกษาได้ สร้างธุรกิจเป็นของตัวเองตั้งแต่ตอนเรียนเนี่ยมีโครงการอะไรบ้างคะ
จริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่พี่มารับบทบาทที่จะดูแลมหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะ เรามาเห็นจุดแข็งของมหาวิทยาลัยซึ่งที่สำคัญเลยคือว่า มหาลัยเนี่ยมี connection ที่หนาแน่นมากๆเข้มแข็งมากๆกับหอการค้า
ค่ะ
หอการค้ามีสมาชิกนักธุรกิจประมาณหมื่นราย
ค่ะ
ทั้งรายใหญ่รายเล็กแล้วก็มีทุก sector เลยนะคะแล้วเขาเป็นเจ้าของของมหาวิทยาลัย
ค่ะ
มันไม่มีใครคนใดคนหนึ่งเป็นเจ้าของแต่ turn กันมาคนไหนที่เป็นประธานหอการค้าก็จะเป็นนายกสภาของมหาวิทยาลัย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันต้องเชื่อมต่อให้ได้แล้วก็แต่เดิมในอดีตเนี่ยมหาลัยจะครบห้าสิบปีนะคะในปีหน้าในอดีตเนี่ยนักธุรกิจกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
คิดว่าจะตั้งมหาวิทยาลัยขึ้นมาให้ลูกของตัวเองมีมีโอกาสมาเรียน จบแล้วไปกลับไปทำธุรกิจของบ้านตัวเอง
ค่ะ
และบางคนก็บอกว่าจะมาต่อยอดธุรกิจของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเลือกเข้าหอการค้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าไปเป็นอย่างนี้ทำไมไม่ทำให้เขามีประสบการณ์จริงนะคะ
ค่ะ
ก็โดยการที่เรามีกูรูจากหอการค้าไทย
ค่ะ
คืออาจารย์ที่เราส่งไปเรียนต่อ เราส่งไปด้วยทุนมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นร้อยกว่าคนแล้วนะคะไปเรียนต่อที่อเมริกาที่อังกฤษกลับมาเนี่ยเขาจะได้ภาคที่เป็น academic คือมีวิชาการเอาวิจัยองค์ความรู้ใหม่เอาทฤษฎีมาสอนแต่อีก
ค่ะ
part หนึ่งที่มันจำเป็นมากๆ คือเด็กต้องรู้ว่าของจริงทำยังไง เพราะฉะนั้นเมื่อคุณอยากจะเป็นแล้วเป็นนักธุรกิจจริงๆเนี่ยต้องได้ฟังตัวจริงมาเพราะฉะนั้นคนที่มาเป็นกูรูบรรยายเนี่ยก็เป็นผู้ใหญ่ของทุกตระกูลนะคะทุกครอบครัวทุก
ค่ะ ค่ะ
sector เนี่ยก็จะมาเล่าให้ ลูกๆเหล่านี้ฟังนะคะก็เลยคิดว่าเด็กที่มีความใฝ่ฝันนะคะมีกูรูตัวจริงมา ในด้านทฤษฎีมีอาจารย์สอนนะคะเขามีประสบการณ์สามารถจะไปออก field คือมหาลัยหอการค้าไทยเนี่ยมันจะเป็นตึกที่อยู่ในกลางใจเมืองพื้นที่ไม่ใหญ่นะคะ
ค่ะ
campus อันเนี้ยแต่ว่าจริงๆแล้ว real campus คืออะไร ก็คือโรงงานมาลีสามพรานนะโออิชิ
อืม ค่ะ
เด็กพวกนี้ไปดูไปออก field ไปไปเรียนรู้ประสบการณ์จริงนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
real experience real visit real guru นี่คือสิ่งที่หอการค้า provide ได้
ค่ะ
แล้วเขาว่า dream ที่เขามีความฝันเนี่ยมันจะเป็น real ธุรกิจได้เปลี่ยนจากความฝันเป็นธุรกิจจริงนะคะก็โดยการที่ว่ามหาลัยก็ตั้ง
ค่ะ
Egg Project ตั้งไข่ธุรกิจ
เนี่ยแหละค่ะเป็นที่มาที่หลายๆคนสงสัยนะคะว่า Egg Project หรือว่าตั้งไข่ธุรกิจเนี่ยทำยังไงที่ให้นักศึกษาเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจได้ตั้งแต่ตอนเรียน
ค่ะแล้วมีสองโปรเจกต์อันแรกนี่เป็นสาขาผู้ประกอบการนะคะพี่ก็คิดว่าเราควรจะต้องมีโอกาสที่ให้เขาเป็นเจ้าของธุรกิจได้ระหว่างที่เรียนอยู่ ก็เป็นสาขาหนึ่งละประมาณ สี่สิบ คนต่อปีนะ
ค่ะ
พวกนี้เรียนฟรีได้ทุนตั้งต้นทำธุรกิจ แต่ธุรกิจเนี่ยคือหมายความว่าต้องไอเดียต้องบ่มมาก่อนนะ ไม่ใช่ว่าเราจะปล่อยให้เขาไปแบบว่าไปไปเสียหายไปเจ๊งอะไรแบบนี้คือมันต้องเป็นประสบการณ์ต้องเรียนรู้เพราะงั้นกว่าจะธุรกิจที่จะเป็นเป็นอันที่เป็นไอเดียจะออกมาเป็นธุรกิจแผนธุรกิจจะออกมาเป็นว่า
อืม ค่ะ
กรรมการที่มาดูทั้งทั้งหมดเลยนะคะพิพากษาแล้วมันใช่ หรือว่าแบงก์มากรรมการที่เราเชิญมาจะมีหอการค้าไทยมีจากแบงก์อาจารย์ของเรา
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าใช่ไหมลูกอันนี้ไม่ใช่อย่างนี้ถามทุกอย่างนะคะแล้วกลับไปทำต่อกลับมา
อืม
จนกระทั่งปีสาม
ค่ะ
เสนอแผนธุรกิจจริง จะจบออกมาก็คือว่านั่นคือของจริง เพราะงั้นสิ่งนี้คือสาขาผู้ประกอบการ แต่ว่าเผอิญไปเห็นว่าอย่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเด็กที่ตอบเข้ามาบอกอยากทำธุรกิจ แต่เขากระจายไปเรียนทุกสาขา สาขาวิศวะ คณะวิศวะก็มีคณะนิเทศศาสตร์ได้เยอะเลย
อืม ค่ะ
ที่มาเรียนเป็นเกี่ยวกับภาค เอ่อวารสารศาสตร์ทีวีพวกนี้นะแต่มีไอเดียทำธุรกิจแล้วทำได้ดีนะหลายคนของคณะนี้ออกเป็นเป็นออกเป็นเจ้าของธุรกิจ
ค่ะ เรียกว่าเรียนทุกสาขาก็สามารถเข้ามาอยู่ในการทำธุรกิจ Egg Project ได้
ใช่ก็เลยเปิดโอกาสให้ทุกๆสาขาเนี่ยทุกคณะใครมีไอเดียมามาแข่ง
เดี๋ยวอาจารย์จะพาเราไปคุยกับเด็กๆนะคะ ที่อยู่ในโครงการ Egg Project แล้วก็ดูวิธีการเรียนการสอนจากอาจารย์เสาวณีด้วยนะคะ ไปชมกันค่ะ คุณผู้ชมคะและช่วงนี้นะคะดิฉันและอาจารย์เสาวณีนั่งอยู่กับน้องๆจากโครงการ Egg Project ค่ะ มีน้องหยกนะคะ น้อง F แล้วก็น้องลิฟด้วย ให้แต่ละคนแนะนำว่าตัวเองทำโปรเจกต์อะไรในโครงการบ้าง
ค่ะอย่างหยกนะคะก็คือจะขายจำหน่ายอุปกรณ์เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอะค่ะ
ค่ะ อะไรบ้างคะ
ก็จะเป็นพวกแว่นตาพวกกระเป๋าพวกเชือกจูงอะค่ะ
ค่ะ
สัตว์เลี้ยงอะไรเอ่ย
เลี้ยงสุนัขพันธุ์ชิวาวาค่ะ
อ๋อ คนนี้เองที่บอกว่าชอบสุนัขใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะชอบสุนัขก็แต่งตัวให้สุนัขตัวเองแต่งไปแต่งมาก็เอาเว็บไซต์เนี่ยขายโชว์ไอ้สิ่งที่ตัวเองแต่งตัวให้สุนัขแล้วก็มีคนเข้ามาสั่งซื้อแล้วก็ทำเองอันนี้ก็เป็นเป็นอะไรเป็นสิ่งที่ทำตั้งแต่ปีไหนก็ลูก
ค่ะ
ตั้งแต่ปีหนึ่งเลยค่ะ
ตั้งแต่ปีหนึ่งอะระหว่างเรียนไปก็มีค่าขนมเป็นค่าขนมที่หยกหยกทำขึ้นมา
ถามหน่อยค่าขนมที่ขายอุปกรณ์ของสุนัขผ่านเว็บไซต์ได้เยอะไหมคะ
ก็ได้ในส่วนหนึ่งนะคะก็แบบแบบไม่ต้องขอเงินพ่อแม่ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วน้องลิฟอะคะ
ครับครับของผมนี่คือจะทำแฟรนไชส์ปาท่องโก๋ครับผม
แฟรนไชส์ปาท่องโก๋
ครับใช่ครับเป็นปาท่องโก๋ของของผมเนี่ยจะเป็นปาท่องโก๋ที่แตกต่างจากท้องตลาดคือผมมองว่าทำไมปาท่องโก๋เราถึงต้องมีสังขยาเพิ่มผมก็เลยดึงมาว่าปาท่องโก๋ของเราเนี่ยจะเอาเป็นตั้งแต่ซอสที่แบบเป็นซอสช็อกโกแลตหรือว่าเป็นซอสซอสรสนมเนยที่เราเอามาราดเลยแล้วก็จะมีธัญพืชที่ราดอยู่ด้านบน
นี่นะคะหน้าตาของปาท่องโก๋
เช่น ใช่ใช่ครับนี่ครับผมคือ
เนี่ย
ค่ะ
เราจะมีธัญพืชที่ราดอยู่ด้านบนก็จะมีแบบมีอ่าเม็ดอัลมอนด์แล้วก็จะมีมะม่วงหิมพานต์แล้วก็จะมีงาเนี่ยครับ
น่าทานมาก
ค่ะ
ครับคือตอนที่เรารับประทานปาท่องโก๋เนี่ยเราได้ทั้งสรรพคุณจากธัญพืชแล้วก็ได้ความอร่อยที่แบบที่เราต้องการด้วยครับผม
เพราะว่าก่อนหน้านี้หลายๆคนไม่กล้าทานปาท่องโก๋เพราะว่ากลัวมันอ้วนจากน้ำมัน
ครับครับ
อันนี้เป็นที่มาหรือเปล่าที่ต้องทำแบบหน้ามีธัญพืชแล้วก็โรยด้วยอะไรที่มีประโยชน์
ใช่ครับการที่เราเพิ่มสรรพคุณเข้าไปก็เป็นจุดจุดขายหนึ่งของปาท่องโก๋ของเราอะครับผม
ค่ะ
มันจะได้ทั้งรสชาติและจะได้ทั้งสรรพคุณที่เพิ่มเข้าไปด้วยคือเราจะตอบสนองตั้งแต่ความอร่อยแล้วก็ประโยชน์ที่ได้รับครับ
โอ้โหคิดได้ยังไงคะเนี่ย
แต่ แต่ลิฟคิดมากกว่านี้ไม่ใช่เหรอลิฟกำลังคิดจะทดลองสูตรอะไรของลิฟเนี่ย
ครับคือ คือที่เราคิดคิดคิดกันนะว่าทุกๆคนเนี่ยที่ไม่รับประทานมันปาท่องโก๋เพราะว่ากลัวอ้วนแต่ปาท่องโก๋ของผมเนี่ยเป็นปาท่องโก๋ที่ทานแล้วไม่อ้วน
ค่ะ อืม
เพราะว่าเป็นเป็นปาเป็นปาท่องโก๋ที่ใช้แป้ง ใช้แป้งชนิดหนึ่งที่แบบเราใช้แป้งที่
ก็ใช้โฮลวีตก็บอกก็จะทดลองแป้งโฮลวีตแล้วไงต่อ
แป้งโฮลวีต ที่เราไม่ขัดสีแป้งสาลีครับผมแล้วก็
ค่ะ
คือแล้วก็ในการทอดเนี่ยเราจะทอดแค่ครั้งเดียวซึ่งต่างจากการทอดปาท่องโก๋ทั่วไปที่ทอดซ้ำกันหลายๆครั้งตอนนี้อยู่ในการวิจัยอยู่ครับผมครับ
มาถึงน้องเอฟ
ครับ
ทำธุรกิจอะไรใน X Project คะ
เอฟทำเป็น Green Product ครับ แต่ Green Product ตัวแรกที่เอฟปล่อยมาคือสมุดโน้ตครับ เป็นสมุดโน้ตที่เราใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากที่สุดนะครับ แล้วก็สโลแกนของผมคือเขียนอย่างมีความสุขครับ เพราะว่ากระดาษที่ผมใช้เป็น
ค่ะ
refill ข้างในเนี่ยนะครับ จะเป็นกระดาษแบบ Green Read ครับ ก็คือว่าถนอมสายตาผู้บริโภคครับ
กระดาษเนี่ยนะคะอาจารย์สามารถถนอมสายตาคนเขียนได้
ใช่ครับ
ค่ะ <laughs> ไม่ต้องใช้ไฟสว่างมากอะไรก็ถนอมอะไรอะอนุรักษ์อะไรอะพลังงานด้วย
ใช่
ค่ะ
ครับ
อาจารย์คะน้องๆสามคนเวลามาปรึกษาอาจารย์เกี่ยวกับโครงการของเขาเนี่ยอาจารย์ให้คำแนะนำยังไงบ้างนะคะ
คือเมื่อกี้พอนานๆเจอกันทีนะพอเริ่มต้นเจอเนี่ยพี่มักจะบอกเขาว่าลูกอย่าคิดใหญ่เกินไปนะคะเริ่มต้นแต่จิ๋วก่อน
ค่ะ
อย่าคิดเกินตัวถามเขาว่ารู้จักคำว่า economy of scale ไหมอันนี้ก็ทวนเขาบอกว่าอย่าให้มันเกินสเกลนะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือต้องพูดอยู่เสมอเลยว่าเราไม่ได้หวังว่าไอเนี่ยจะเป็นธุรกิจที่เรารวยแต่เป็นการเรียนรู้นะคะก็เพราะงั้นมันต้องมีขอบเขตของความพอเพียงของการเริ่มต้นที่เหมาะสมคำถามของคำถามของ F คืออะไรนะลูก
ก็คือว่าจะถามอาจารย์ประมาณว่า Green Green Product เนี่ยครับในในอนาคตหรืออีกห้าปีข้างหน้าเนี่ยครับมันมันจะยังบูมอยู่หรือเปล่าครับ
อืม
Green Product เนี่ยนะมาถูกทางเลยนะคะเช่นเดียวกระแสกระแสดูแลสุขภาพ
ครับ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าลิฟทำปาท่องโก๋นะซึ่งไม่เกี่ยวกับดูแลสุขภาพอันนี้ก็จะไปยากหน่อยในอนาคตห้าปีนะภายในห้าปีเนี่ยคนจะ concern เรื่องสุขภาพมาก
ใช
คน่จะถูกกดกดดันให้ดูแลสิ่งแวดล้อมมากขึ้น
ค่ะ
แม้แต่วงการกิจการการค้าอะไรก็ตามสินค้าที่ผลิตออกไปต้องดูแลผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมการประหยัดพลังงานการไม่ทำลายป่าทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดลูกมาในแนวเนี้ยอันนี้ก็จะทำให้ทำให้สินค้าของเราเนี่ยมีความยั่งยืนนะอย่างน้อยก็อนาคตที่จะดีหน่อย
ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะในอนาคตไม่แน่นะคะ เราอาจจะเห็นน้องหยก เห็นน้องลิฟ เห็นน้องเอฟนะคะ มีธุรกิจเป็นของตัวเองที่เราทุกคนยอมรับกับคุณภาพตรงนั้นด้วยนะคะ ทั้งเรื่องของอุปกรณ์สำหรับสุนัขนะคะ แล้วก็ปาท่องโก๋เพื่อสุขภาพ และเกี่ยวกับ Green Product ด้วยนะคะ อาจารย์คะสำหรับคนที่อยู่ในโครงการนี้ ถ้าเกิดว่าจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง
ค่ะเหมือนคำถามที่น้องๆถามมาเลยนะคะสองคนนี้เขาถามว่าคืออย่างเงี้ยเขาถามว่ากระแสกรีนมันจะอยู่นานไหม
ค่ะ
แสดงว่าเขามองไปข้างหน้านะคะว่าธุรกิจของเขาเนี่ยในอนาคตเนี่ยจะเป็นจะมีอนาคตอยู่ไหมมีโอกาสไหมนะคะเพราะฉะนั้นการประมวลสภาพแวดล้อมภายนอกซึ่งขึ้นอยู่กับเทรนด์ของผู้ของผู้บริโภคด้วยเป็นยังไงก็ต้องถามตัวเองว่าสินค้าเรายังจะสามารถตอบสนองความต้องการในอนาคตอันใกล้นี้ได้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
อย่างลิฟได้พูดถึงปาท่องโก๋เขารู้ว่าจุดอ่อนของเขาก็คือว่ามันคนกังวลเรื่องสุขภาพเพราะงั้นเขาต้องพยายามหาจุดแตกต่างซึ่งเป็นจุดแข็งของ
ค่ะ อืม
product ของเขาคือปาท่องโก๋ทำยังไงจะเป็นปาท่องโก๋ที่ concern กับสุขภาพนะแต่สำหรับอันที่มันนิ่งแล้วอย่างของของน้องหยกเนี่ยทำเครื่องประดับสุนัขเนี่ยซึ่งก็ขายได้เรื่อยๆนะคะถ้าเกิดจะต่อยอดไปเนี่ยก็ต้องคิดว่าจะพัฒนาหรือว่ามีคุณเอ่อ product ที่แตกลายไปยังไงนะคะอันนี้ก็คือว่าคือเมื่อเรานิ่งแล้วเนี่ยต้องมองไปข้างหน้าต้องมีนวัตกรรมใหม่เกิดขึ้นเสมอเพราะไม่งั้นมันก็จะลงธุรกิจมันจะมี
ค่ะ
cycle ของมันเพราะงั้นต้องถามตัวเองว่าณปัจจุบันสินค้าของคุณเนี่ยอยู่จุดไหนจุดที่จะอิ่มตัวไหมและมองไปข้างหน้าว่าอนาคตยังมีอนาคตอยู่ไหมนะคะถ้ามันจะอิ่มแล้วคุณต้องพัฒนา
ค่ะ ค่ะ
product ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งยังไงนะคะเพราะงั้น innovation นวัตกรรมต้องมีอยู่เสมอ
และนี่แหละค่ะนักธุรกิจตัวน้อยของเรานะคะ จากโครงการ Egg Project และช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อเกี่ยวกับโครงการหนึ่งไร่หนึ่งแสนจากอาจารย์เสาวณีค่ะ
แม่รู้ไหมว่าชาวนาเขาบอกว่าแม่เป็นผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่
โอ้โห
บอกโอ้โหนี่แม่บอกลูกตั้งนานลูกไม่เคยเชื่อแม่ลูกต้องไปเชื่อชาวนานะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เขาบอกจริงๆนะแม่เขาบอกว่าแม่เนี่ยปรับเปลี่ยนชีวิตทำให้ชาวนาทั้งประเทศเนี่ยมีความหวัง
อืม
นะเพราะฉะนั้นที่ก็เป็นโปรเจกต์อย่างน้อยลูกได้รู้ว่าเรามี <laughs> เราทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่
ค่ะ
นะคะ
ช่วงนี้นะคะเรามาคุยกันต่อถึงโครงการหนึ่งไร่หนึ่งแสน ซึ่งเป็นโครงการที่รองศาสตราจารย์ดรเสาวณีนะคะ ได้รับรางวัลนักธุรกิจสตรีดีเด่น ด้านการลดความเหลื่อมล้ำของสังคม อาจารย์คะโครงการนี้มีความสำคัญยังไงคะ
ที่จริงแล้วนะคะถ้าเกิดเราจะย้อนดูปัญหาของประเทศนะคะซึ่งเราจะบอกว่ามีความ ไม่สมานฉันท์กันนะแบ่งแบ่งพรรคแบ่งสีอะไรนะคะแต่เบื้องหลังเนี่ยนะคะมันจะ ความไม่ความที่ไม่ เข้ากันได้นะคะ แท้จริงแล้วเนี่ยมันเกิดจากความที่ไม่ไม่เท่าเทียมกันหรือความเหลื่อมล้ำในสังคมนะคะ
เรื่องรายได้
มัน ใช่โดยเฉพาะเรื่องรายได้เรื่องทางสังคมนี่แหละ แต่ว่าประเทศก็คงต้องโตไป จี ดี พี ของไทยต้องโตนะคะแต่ว่าโตยังไงทำให้คนที่อยู่ระดับระดับล่างเนี่ยรวยขึ้นมาให้ทันกับคนที่
อืม
รวยแล้วก็เป็นธุรกิจขนาดใหญ่หรือว่าเป็นคนที่อยู่ชนชั้นที่มีรายได้สูงอยู่แล้วนะคะ
หมายถึงชาวนาชาวสวนชาวไร่ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่เพราะงั้นชาวนาเนี่ยแล้วเมื่อเราดูคนจนเนี่ยนะคะส่วนใหญ่จะเป็นอาชีพเกษตรกร
ค่ะ
เกษตรกรก็มีชาวสวนชาวไร่แต่ชาวนานี่มีจำนวนมากที่สุดนะคะ
ค่ะ
ชาวนาเนี่ย ก็เรียกว่าเทียบจนจนจนสุดนะคะเราจะเห็นว่าชาวนามันก็จะมี ถ้าไปดูในนาตามอีสานตามอะไรเนี่ยจะเป็นครอบครัวแหว่ง คือคนที่ทำนาอยู่จะมีอายุเฉลี่ยห้าสิบสองปี
ค่ะ
ก็เริ่มแก่แล้วนะทำนาอยู่นะ
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็มีเด็กเล็กที่เป็นหลานแต่ตรงกลางนี่เป็นครอบครัวแหว่งเพราะว่าต้องมากรุงเทพ
ค่ะ
มาขับแท็กซี่มาเป็นคนทำงานโรงงานนะคะ
อืม
ปัญหาเนี้ยก็ต้องเข้าไปแก้กับคนพยายามก็ไปช่วยแก้นะแต่การแก้ปัญหาชาวนาเนี่ย มีหลายวิธีมากแต่ว่าหอการค้าไทยร่วมกับมหาวิทยาลัยเนี่ยคิดโครงการเรียกว่าหนึ่งไร่หนึ่งแสนคือเดิมมัน ห้าพัน บาทจะเป็นหนึ่งแสนเนี่ยมันยากมากใช่ไหมคะ
หลายคนบอกไม่เชื่อแล้วที่มาร่วมโครงการหลายคนนะคะคุณผู้ชมบอกว่าอยากมาลองดูว่าเอ๊ะโครงการนี้จะแก้จนได้จริงหรือเปล่า
เออไม่เชื่อ ใช่นะคะ
ผลเป็นยังไงคะอาจารย์
ก็คือทุกคนที่ทำแบบตามคำแนะนำนะคะเอ่อก็เกินหนึ่งแสนหมดนะคะแต่ว่าแค่หนึ่งไร่เท่านั้นก็ใช้ได้เกินหนึ่งแสนใช้เวลาหนึ่งขอบคือห้าเดือนเนี่ยนะคะแต่ว่ามันใช้ไม่ใช่ทำนาอย่างเดียวไม่ใช่ปลูกข้าวอย่างเดียว
ค่ะ
คือในนาหนึ่งไร่เนี่ยก็จะมีเกษตรแบบ ทฤษฎีใหม่ของพระองค์ท่านของในหลวงนะคะก็คือว่ามีทั้งการเลี้ยงสัตว์น้ำเลี้ยงเป็ดนะคะเพิ่งเอาไข่นะคะแล้วก็ในนาเนี่ยก็ก็ใช้นาอินทรีย์คือไม่มีไม่มีสารเคมีบนคันนาเนี่ยก็สามารถจะปลูกพืชเสริมได้
ค่ะ ค่ะ อืม
นะทั้งหมดได้รวมกันเนี่ยเป็นมูลค่าเป็นตัวเงินก็คือเกิน หนึ่งแสน บาท
อ๋อ
เขาก็จะมีชาวนาก็จะมีทั้งโปรตีนจากไข่นะคะจากปลาแล้วก็มีพืชผักสวนครัวทุกอย่างอยู่บนคันนาแล้วก็มีข้าวกินด้วยทั้งนี้คือว่า
ค่ะ ในหนึ่งไร่นี่แหละคะอาจารย์สามารถที่จะทำนาได้ปลูกพืชได้เลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดได้
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะเลี้ยงกบด้วยเลี้ยงเป็ดด้วยนะคะ
ในแปลงเดียวกัน
ในแปลงเดียวกันแค่หนึ่งไร่จะเกินหนึ่งแสนสูงสุดเราเคยทดทดทดลองนะคะเก็บตัวเลขเนี่ยได้ สองแสนสี่หมื่น
ค่ะ
นะเป็น net profit นะหักกำเอ่อหักหักเอ่อต้นทุนแล้วนะคะ
ค่ะ
อันนี้ทดลองอยู่ที่ขอนแก่นนะคะแล้วก็เอาโครงการเนี่ยไปใส่ไว้ที่เมืองนนท์นะคะเอ่อที่พื้นที่ใหม่ที่ปากเกร็ดเมืองนนท์นะคะก็พื้นที่สี่ร้อยห้าสิบไร่กันออกมาสักแปดสิบห้าไร่มีชาวนาแปดสิบห้าคน
ค่ะที่ปากเกร็ดเหรอคะ ค่ะ
ผ่านโครงการไปแล้วมาอยู่ห้าเดือน
อันนี้คือนำร่องก่อน
ก็เอากระเป๋ามานะคะอันนี้คือโครงการที่ต่อจากขอนแก่นแต่ว่ามาอยู่ที่อยู่ที่มหาวิทยาลัยนะคะ
ค่ะ
ที่ที่แคมปัสใหม่ที่เราวางแผนว่าจะขยายแคมปัสนะคะ เด็กไอ้นักชาวนาเหล่านี้มาทั้งหมดแปดสิบห้าคน เมื่อ วันที่มาเนี่ยเอากระเป๋ามาใบเดียว
ค่ะ
แล้วก็มาอยู่กระต๊อบบนนาหนึ่งไร่ต่างคนตื่นเช้าขึ้นมาก็ต้องทำนาเลยแหละ
อืม ค่ะ
เรียนรู้ก็จะมีอาจารย์อาจารย์อดิศรพวงชมพูนะคะสามท่านเนี่ยมามาอาจารย์สามท่านในทีมของท่านเนี่ยมาช่วยอยู่อันนั้นกับชาวนา
ค่ะ
ผ่านไปเนี่ยชาวนาหลายคนนะจากเบาหวานก็หาย จากเคยเคยใช้สารเคมีก็มาเรียนรู้การไม่ใช้สารเคมี
เพราะว่าที่นี่ไม่มีการใช้สารเคมีเลย
ไม่มีเลยไม่มีเลยทุกวันศุกร์เนี่ยชาวนาก็จะเอาผลผลิตนะทั้งผักทั้งไข่เป็ดเนี่ยมาขายที่มหาวิทยาลัย
ค่ะ
นะคะ
แล้วอาจารย์ก็ลงไปเกี่ยวข้าวเองด้วยใช่ไหมคะเห็นภาพในเฟซบุ๊ก
ไข่เป็ดนี่ก็วางขาย อ่าใช่ใช่เป็นประสบการณ์ใหม่
ค่ะ ค่ะ
นึกว่าง่ายยากมาก <laughs> จะใช้เคียวเนี่ยก็ก็ก็รู้สึกว่าเป็นเป็นความภาคภูมิใจนะเพราะว่าเดินไปถึงชาวนาก็จะบอกว่า คือพี่เอาลูกสาวไปนะเอาลูกสาวไปลูกสาวไปเป็นล่ามเพราะว่าเขาภาษาอังกฤษดีพี่เอาเด็กอินเตอร์ของมหาวิทยาลัยไปว่ามีเด็กฝรั่งเด็กอะไรหลายชาติไปก็อยากจะไปดูนานี้ลูกสาวก็เลยปิดเทอมพี่ก็บอกพาพาเพื่อนๆเด็กอินเตอร์ไปสิแล้วก็ลูกก็เป็นคนแปลให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอแปลเสร็จเขากลับมาบ้านนะมาบอกไม่บอกว่า แม่รู้ไหมว่าชาวนาเขาบอกว่าแม่เป็นผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่
โอ้โห
เขาบอกโอ้โหเนี่ยแม่บอกลูกตั้งนานลูกไม่เคยเชื่อแม่ลูกต้องไปเชื่อชาวนานะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เขาบอกจริงๆนะแม่เขาบอกว่าแม่เนี่ยปรับเปลี่ยนชีวิตทำให้ชาวนาทั้งประเทศเนี่ยมีความหวัง
อืม
นะเพราะฉะนั้นพี่ก็เป็นโปรเจกต์ที่อย่างน้อยลูกได้รู้ว่าเรามี <laughs> เราทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่
ค่ะ
นะคะ
นี่จึงเป็นที่มาใช่ไหมคะอาจารย์ที่อาจารย์ได้รับรางวัลนักธุรกิจสตรีดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้านการลดความเหลื่อมล้ำในสังคม
ค่ะ
อาจารย์ภูมิใจกับรางวัลนี้มากแค่ไหนคะ
รางวัลเนี่ยไม่ใช่ ความภาคภูมิใจอะนะแต่ว่าความภาคภูมิใจอยู่ที่ว่า โครงการนี้จริงๆแล้วมี impact มากๆนะคะเพราะว่าเทรนเนอร์ที่เราสร้างไว้
ค่ะ
แปดสิบห้า คน ต่อรุ่นนะคะกับเทรนเนอร์ที่ผ่านการอบรมอย่างเงี้ยนะคะในตั้งแต่ปีปีห้าสามมาถึงปีนี้สองปีกว่าเลยนะคะมีตัวตนแท้จริงเกิดขึ้น
ค่ะ
แล้วเขาเมื่อกลับไปในพื้นที่ของเขาเนี่ยเขาก็ทำนาแบบที่เราสอนไป
ค่ะ
แล้วคนอื่นๆในรอบข้างเขาก็มาดูนาอันนั้น
ก็เป็นการสอนต่อองค์ความรู้นี้ไปด้วย
ใช่ อ่าแล้วก็มีอยู่คนหนึ่งนะคะชื่อชื่อลุงคำตันลุงคำตันบอกว่า ตอนที่เขาเข้าโครงการของหอการค้านะบอกว่า ผมโทรไปบอกลูกอยู่กรุงเทพ
ค่ะ
ว่าผมจะทำนาหนึ่งไร่ให้ได้หนึ่งแสนลูกก็บอกว่าถ้าได้จริงผมจะกลับบ้าน
ค่ะ
ครอบครัวเนี่ยแหว่งกลางเนี่ยมันหายละ
เพราะลูกมาหาเงินในกรุงเทพ
ลูกกลับไป
ค่ะ
นะแล้วหลานเนี่ยเอ่อโทรศัพท์ไปบอกคุณพ่อคุณแม่ว่า พ่อกับแม่กลับมาเหอะเนี่ย หนูเนี่ยช่วยคุณยายเก็บไข่เป็ดเนี่ยก็มีมีเงินค่าขนมไปโรงเรียนแล้วให้พ่อแม่กลับมาช่วยนาช่วยช่วยเอ่อช่วยคุณตายายทำทำนา
อืม แล้วกลับไหมคะ
ก็มีหลายคนที่กลับนะคะก็ก็เป็นความภาคภูมิใจคือเป็นมันไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าจะสร้างเขามีรายได้อย่างเดียวนะคะสร้างให้เขามีความอบอุ่นในครอบครัว
ค่ะ
ลุงคำตันเนี่ยบอกว่าผมเนี่ยจบป สี่นะ
ค่ะ
ผมทำนามาสี่สิบปีเป็นหนี้อย่างเดียวเลยแต่ตอนเนี้ยเข้าโครงการอันเนี้ยมาสี่เดือนนะมีคนมาเรียกผมว่า
ค่ะ
อาจารย์คำตัน
โอ้โฮ
เพราะว่าเขาต้องสอนไง
ค่ะ
ก็สอนแบบแบบซื่อๆว่าเวลาที่ หนอนลงผมทำยังไงผมเลี้ยงกบยังไงอะไรเงี้ยก็มีชาวนาเนี่ยนั่งรถบัสมาดูอ่ะมาดูแปลงของลุงคำตันแล้วลุงตันก็เล่าให้ฟัง
ค่ะ ค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็ไปทำข่าวก็เรียกว่าอาจารย์คำตัน
อ๋อ ดังด้วยนะคะอาจารย์คำตันนะคะ
อ่า ใช่ใช่ก็เป็น
แล้วก็เป็นที่รู้จักของเกษตรกรทั่วประเทศด้วย
ใช่ อ่า
อาจารย์คะ อาจารย์ทำงานมามากมาย โครงการต่างๆก็มากมายเหลือเกิน รางวัลก็เยอะด้วยนะคะ อาจารย์ไม่เหนื่อยบ้างเหรอคะ แล้วก็ไม่คิดจะหยุดจากภารกิจตรงนี้
อืม
แล้วก็ไปสร้างธุรกิจของตัวเอง เพราะว่าอาจารย์เนี่ยแน่นอนมีทั้งองค์ความรู้ด้วย แล้วก็มี connection ที่ดี น่าจะไปทำธุรกิจของตัวเองให้มัน ได้กำไรกำไรมากกว่าที่เป็นอาจารย์ในปัจจุบัน
ค่ะ เป้าหมายของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะ ของพี่เนี่ยนับถึงวันนี้นะ ตำแหน่งที่พี่อยู่เนี่ยนะพี่ค้นพบว่าสามารถจะทำประโยชน์ได้เยอะมากเลยนะคะแล้วประโยชน์ที่ทำเนี่ยนะมัน มันเป็นประโยชน์ที่ พี่ก็ว่ามันทำได้สำหรับเด็กด้วย
ค่ะ
คือเด็กที่หอการค้าเข้ามาในปีหนึ่งเนี่ยทั้งหมดเนี่ยตอนนี้พี่มีลูกเกือบประมาณ หมื่นเจ็ด หมื่นแปดพัน มันเคยมีอยู่ สองหมื่น กว่าคน
ค่ะ
ก็ลดลงมาแต่ว่า หมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดพัน คนเนี่ย ถ้าเรา inspire เขาได้เราให้เขาเป็นคนดีได้ เราสอนเขาในการที่มีภูมิคุ้มกัน ในชีวิตได้นะคะพี่เอาธรรมะเข้ามานะแล้วก็พี่ก็ให้ผู้บริหารปฏิบัติธรรม
ค่ะ ตรงนี้แปลกนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นมหาวิทยาลัยหอการค้าก็น่าจะเน้นเรื่องของธุรกิจเศรษฐกิจอย่างเดียว แต่ว่าอธิการบดีท่านนี้ท่านบอกว่านำธรรมะเข้ามาสอนลูกศิษย์ในมหอการค้าด้วย
ค่ะ
สอนควบคู่กันไปยังไงล่ะคะ
ก็ตั้งแต่ปีหนึ่งเข้ามาเลยวันปฐมนิเทศเนี่ยต้องเข้าค่ายคุณธรรมก่อนนะ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เกี่ยวเนื่องกันนะถ้าเกิดเราจะไปดูธุรกิจที่ไม่ยั่งยืนนะ ธุรกิจที่ไม่ยั่งยืนเนี่ยข้อหนึ่งก็คือไม่มีภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีธรรมะ
ค่ะ
หรือว่าไม่มีความพอเพียงที่ว่านี่นะหรือไม่มีความไม่มีคุณธรรมเนี่ยจะไปก่อนเลยนะคะเพราะฉะนั้นจะให้มันยั่งยืนได้เนี่ยเขาต้องมีภูมิคุ้มกันเขาต้องมีความรู้รอบคือเอ่อวิชาที่สอนไปนะคะอาจจะสอนให้เขาสามารถทำมาค้าขายเพื่อหาเงินได้แต่ถ้าเกิดไม่เอาคุณธรรมเข้าไปควบคู่นะสักวันหนึ่งเนี่ยเขาไม่ยั่งยืนนะคะอันนี้สำคัญมากเลย
ค่ะ ค่ะ อืม อาจารย์รู้ไหมคะว่าคุยกับอาจารย์ตลอดเกือบครึ่งชั่วโมงเนี่ยเราเห็นความเก่ง เห็นความมุ่งมั่น เห็นศักยภาพของอาจารย์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ลุงคำตันยังบอกว่าอาจารย์เป็นผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่มาก อาจารย์รู้สึกหรือยังว่าตอนนี้ ภูมิใจกับความเก่ง แล้วก็ความเป็นผู้หญิงเก่งของตัวเองด้วย
ไม่รู้ว่าถ้าเกิดพูดอย่างนี้น้องหน่อยจะเข้าใจไหมนะแต่ว่าเป้าหมายในชีวิตพี่ตอนนี้ พี่สนใจธรรมะไงเพราะงั้นเป้าหมายของคนสนใจธรรมะลึกๆเนี่ย
ค่ะ
อยากจะบรรลุธรรมมากกว่า <laughs> นะเพราะทางทางโลกนี้ก็ทำไปเพื่อที่จะจะช่วยคนทำหน้าที่นะแล้วก็ถือว่าการทำหน้าที่ก็เป็นก็เป็นธรรมะคือการปฏิบัติธรรมคือการทำหน้าที่แต่ว่าสักวันหนึ่งเมื่อเกษียณไปก็ควรจะแบบว่า
ค่ะ ค่ะ
เป้าหมายของคน ปฏิบัติธรรมก็อยากบรรลุธรรมนะเพราะว่าก็เชื่อว่า
ค่ะ
เป็นคนพุทธจะเชื่อว่าเราเวียนว่ายตายเกิดหลายชาตินะฮะเพราะฉะนั้นชาติหนึ่งก็จะเห็นคนเป็นทุกข์เราเป็นทุกข์เยอะแยะนะเพราะงั้นการที่จะมีทุกข์น้อยหรือว่าถ้าเกิดมันต้องเกิดอีกเนี่ยมันควรจะเป็นแบบ
ค่ะ
แบบ ความอมตะนี่เป็นทุกข์นะถ้าเกิดต้องเกิดอีกเกิดอีก
ค่ะ
เกิดมาก็ต้องก็ต้องมีความทุกข์จากการพลัดพรากมีคนที่รักอะไรเงี้ยเพราะพี่มองโลกในแง่ร้ายแต่เป็นการมองโลกในทางพุทธนะจริงแล้วมีทุกข์มากกับทุกข์น้อยเพราะงั้นวันมาฆบูชาพี่ก็เอาธรรมะเข้ามีปฏิบัติธรรมที่นี่นะเพราะงั้นนั่นคือเป้าหมายที่อยากจะไปถามว่าไม่ใช่ทางโลกหรอกคือทางธรรมมากกว่านะคะ
ค่ะ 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 นะคะ อาจารย์คะอยากให้อาจารย์ได้บอก วิธีการที่เราจะก้าวมาเป็นคนเก่ง เป็นผู้หญิงเก่ง แล้วก็อยู่ในสังคมจนเป็นที่ยอมรับของทั้งแวดวงการศึกษา แวดวงธุรกิจ แล้วก็คนทั่วไปด้วย ต้องทำยังไงบ้างคะอาจารย์
พี่คิดว่าในทุกอย่างที่เราทำเราทำให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็การปฏิบัติธรรมคือการทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เพราะงั้นไม่ว่าจะมีภารกิจมากมายเราทำงานตรงหน้าณวินาทีนั้น คนตรงหน้าที่มาเจอเราตรงนั้นสำคัญที่สุดแค่มีสตินะแล้วก็มีศีลก็คือว่าไม่ไม่ทำอะไรที่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เรื่องของคุณธรรมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ว่าสองอย่างนี้มันทำให้เราประสบความสำเร็จได้
ค่ะ และถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะเป็นผู้หญิงเก่ง ก็ทำอย่างที่อาจารย์แนะนำ เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ดีคะอาจารย์
วันนี้เลยปัจจุบันนี้เดี๋ยวนี้
ค่ะ
ที่นี่เดี๋ยวนี้
นะคะคุณผู้ชมและนี่แหละค่ะเป็นคำแนะนำทิ้งท้ายสำหรับผู้หญิงเก่งของเราประจำวันนี้นะคะ เราต้องมีสติอยู่กับปัจจุบัน แม้ว่าจะล้มแล้วเราก็สามารถลุกขึ้นมาได้นะคะ ไม่มีใครที่จะแก่เกินกว่าที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ที่สำคัญนะคะต้องมีความรู้ด้วยเพื่อที่จะรู้เขารู้เรา วันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะ รองศาสตราจารย์ดรเสาวณีย์ไทยรุ่งโรจน์ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างยิ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วกลับมาพบกับรายการผู้หญิงคนเก่งได้ใหม่อาทิตย์หน้านะคะ เวลาเดิมสองทุ่มตรงค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
พี่คิดว่าในทุกอย่างที่เราทำเราทำให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็การปฏิบัติธรรมคือการทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เพราะงั้นไม่ว่าจะมีภารกิจมากมายเราทำงานตรงหน้าณวินาทีนั้น คนตรงหน้าที่มาเจอเราตรงนั้นสำคัญที่สุดแค่มีสตินะแล้วก็มีศีลก็คือว่าไม่ไม่ทำอะไรที่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เรื่องของคุณธรรมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ว่าสองอย่างนี้มันทำให้เราประสบความสำเร็จได้